สวัสดีครับมื้อนี้ช่องเกษตรเพียงพอ สส.เจ็กกสิพา FC พี่น้องมาเบิ่งมารับชมความสำเร็จของต้นมะพร้าวน้ำหอมของผมนี่ครับ ว่า 3 ปีออกหมากครับ หรือว่าออกดอกนะครับ เริ่มเห็นดอกแล้ว กับพร้อมกับวิธีการดูแลรักษาว่าเฮ็ดจั่งใดอัน 3 ปีจั่งออกดอกนะครับเนาะมาเบิ่งกันเลยครับ มาเบิ่งผลงานกันก่อนครับ ครับมาเลยครับ มาเบิ่งผลงานก่อนครับ จั่งไปเบิ่งวิธีการดูแลรักษานะครับเนาะ การนี้เลยครับ ผลงานครับ นี่ครับ เบิ่งมะพร้าวก็เพิ่งกำลังจะตั้งกอเองนะครับเนาะ กำลังตั้งกอเตี้ยๆเลยครับมะพร้าวเขานี่ครับ กำลังตั้งกอเตี้ยๆก็ได้เห็นดอกของเขาออกมาแล้วครับ คือเป็นสัญญาณดีนะครับเนาะ สัญญาณดีที่ว่า อันกำลังสิเป็นหมาก ต่อไปก็คือว่าสิเริ่มเป็นหมาก มะพร้าวเขานี่สิมีหมากทุกใบนะครับเนาะ ต่อมาก็สิมีดอกอยู่วางใบนี้แล้วก็ ใบนี้สลับกันไปเรื่อยๆวนกันไปเรื่อยครับเพราะว่า มะพร้าวไม่มีฤดูกาลนะครับเนาะออกดอกตลอดปีคือว่าออกดอกตามใบ ตามตาใบทุกใบครับมะพร้าวเฮานี่ครับ ก็ดีใจเนาะครับเนาะก็เป็นการปลูกมะพร้าวครั้งแรกของผมก็บ่เคยปลูกมะพร้าวจักเทื่อ ก็รอลุ้นตั้งแต่มื้อปลูกจนฮอดมื้อนี้ครับ เป็นเวลา3 ปี 2 เดือนครับ ก็ได้เห็นดอกของเขาออกมาแล้วก็ดีใจ ที่ว่าจะได้พบประสบผลสำเร็จแล้ว ต่อไปก็คือสิใส่ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงหมาก ให้เขาเป็นหมากอย่างเต็มที่เนาะครับเนาะ เบิ่งไงครับ ก็เน้นย้ำเนาะครับเนาะผึ้งกำลัง แตกกอกำลังตั้งกอก็เป็นเลยครับกำลังตั้งกอก็เห็นดอกเลย สุดยอดครับ นี่ครับ บัดนี้กสิพา FC เราความรู้วิธีดูแลก่อนนะครับเนาะวิธีดูแลมะพร้าวครับ มาเลยครับ นะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยมะพร้าวของผมกะปีหนึ่งผมใส่3เทื่อนะครับเนาะหรือว่า3ครั้ง กะในช่วงฤดูฝนนี่ผมสิใส่2ครั้งนะครับ เป็นปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยคอกครับแบ่งใส่เนาะครับเนาะ2 เดือนใส่เทื่อหนึ่ง2 เดือนใส่อีกเทื่อหนึ่งครับในช่วงฤดูฝน ในช่วงฤดูแล้งผมกะสิใส่ตอน มกรากุมภาครับ เพราะว่าช่วงนั้นก็รดน้ำให้ รดน้ำสปริงเกอร์หรือว่ารดน้ำตามเงานี่ครับผมก็ให้ปุ๋ยอีกเทื่อหนึ่งครับ เป็นการใส่ปุ๋ยปีหนึ่ง3เทื่อครับ ก็เป็นการใส่ ทีละหลุมเนาะครับเนาะรอบแรกก็ใส่แค่หลุมเดียวครับ รอบที่2ก็มาใส่อีกหลุมหนึ่งครับผมก็จะแบ่งใส่อย่างซี่ครับเนาะรอบที่3ก็ใส่แค่หลุมเดียวครับแล้วก็รดน้ำเลยบ่มีอิหยังมากมาย นอกจากนั้นเราก็ดูแลเรื่องแมลงเรื่องแมลงหนำแมลงแบบเล็กๆน้อยๆครับก็บ่ถือว่าร้ายแรงครับแมลงนี่ก็พอแก้ไขได้ครับ ก็ ส่วนสูตรปุ๋ยที่ผมใส่ก็คือปุ๋ยสูตร15นะครับเนาะผมใส่สูตร15ผสมกับ ขี้งัว ปุ๋ยคอกเฮาครับ ใส่ ก็สำหรับการใส่ก็บ่มีเทคนิคตายตัวนะครับเนาะการใส่ปุ๋ยมะพร้าวหรือว่าต้นไม้ต่างๆบ่มีเทคนิคหยังก็ใส่ไปเลยครับเพราะว่า ให้เหมาะสมกับพืชเฮากับปริมาณก็ให้เหมาะสมใส่ไปตลอดครับใส่เรื่อยๆขอแค่มีน้ำรดหรือว่าในฤดูฝนถ้าเป็นฤดูแล้งเฮาก็รดน้ำรดน้ำเอาสปริงเกอร์นะครับการใส่ปุ๋ย บ่มีเทคนิคตายตัว ครับแล้วแต่ผู้มีเทคนิคดีๆก็ใส่ได้แต่ว่าเทคนิคของนี่ของผมก็สำเร็จแล้วครับ3ปี 3 ปีเห็นดอกครับ ส่วนเคล็ดลับเนาะครับเนาะเคล็ดลับท้ายคลิปก็คือ น้ำอย่าขาดเด็ดขาดครับ ถ้าน้ำขาดก็คือจบเฮเลยครับฤดูแล้งเราควรดูแลน้ำนะครับเนาะ ดูแลน้ำจะให้พื้นที่เราแห้งครับถ้าพื้นที่แห้งจบ ต้นมะพร้าวหยุดยั้งสุดโทรมกว่าจะแตกยอดขึ้นมาใหม่ใช้เวลาอีกหลายเดือนครับ ถ้าเราบ่ดูแลน้ำน้ำเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ดีบ่ดีจะสำคัญมากกว่าปุ๋ยปุ๋ยเป็นอันดับรองลงมาครับ ถ้าดินดีน้ำ คือว่าน้ำกับปุ๋ยก็จะมาพร้อมกันนะครับเนาะแต่ว่าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็บ่ได้ น้ำกับปุ๋ยมาพร้อมกันนั่นแหละครับ เราก็ดูแลเอาเนาะครับเนาะ นอกจากนี้เราก็ คือสิเริ่มเป็นผลดีแล้วเพราะว่าของผมก็เริ่มออกดอกแล้ว ก็สิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะอันนี้ก็จะเบิ่งบรรยากาศมะพร้าวอีกจักหน่อยครับ นะครับเป็นการปลูกมะพร้าวในคันนาเนาะครับเนาะ ผมเป็นการปลูกมะพร้าวในคันนาครับ ปลูกมะพร้าวในคันนาเป็นเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะครับเนาะ นี่ครับต้นมะพร้าวในคันนาครับ นี่ครับ เป็นการปรับพื้นที่เฮ็ดคันนาใหญ่ๆแล้วก็ ปลูกมะพร้าวใส่คันนาครับ ส่วนวิธีการรดน้ำก็ ใส่แป๊บเดินสายไปตามจุดตามเหง้าของมะพร้าวนะครับเนาะ ก็บ่มีการยากครับ เป็นการปรับพื้นที่จกหนองสระ ปรับไร่นา ปรับปรุงคันนาให้เป็นคันใหญ่ๆสามารถปลูกมะพร้าวได้ ส่วนร่องกลางของผมก็ปลูกเป็นแถวคู่นะครับเนาะคันใหญ่6 เมตร ผมก็ปลูกเป็นแถวคู่ครับร่องกลางครับ ช่วงนั้นเป็นกำลังใหญ่นะครับเนาะ เป็นการปลูกมะพร้าวเป็นสองช่วงนะครับเนาะ คือช่วงทั้งนี้ผมปลูก อันคนละปีครับปลูกช่วง ปลูกปีนี้แต่ว่าช่วงเทิงๆก็เป็นการปลูกปีต่อไปครับเป็นคนละอายุกันด้านลุ่ม3 ปีด้านเทิงก็2 ปีครับเป็นมะพร้าวสองช่วงครับ เพราะว่าด้านลุ่มนี่มันเป็นคันนาใหญ่แล้วเป็นพื้นที่เหมาะสมแล้วผมก็เลยปลูกเลย แต่ด้านเทิง ผมก็ตกฤดูกาลต่อมาผมก็จึงได้ปรับปรุง ปลูกใหม่นะครับเนาะมันก็เลยเป็นคนละปีครับ นะครับ ใกล้แล้วครับ ความฝันกะมาใกล้เต็มที่แล้วครับ ความฝันที่ว่าสิได้ขายแล้วนะครับเนาะ เป็นเงินแล้วครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ อันวิธีใส่ปุ๋ยมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวออกดอก ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณครับ